สวัสดี
สวัสดีคุณป้านะ
สวัสดีค่ะคุณป้าคะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คะ ก็วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณพี่เยาวเรศนะคะโยธินสกุลเป็นรองผู้อำนวยการด้านการพยาบาลนะคะ อยากจะสัมภาษณ์นะคะ ความรู้สึกของคุณป้านะคะ ที่มารับบริการฉีดวัคซีนที่สบยชค่ะ ขอคุณป้าช่วยแนะนำตัวก่อนนะคะความรู้สึกการบริการของเราในวันนี้ค่ะคุณป้า
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุภาการเพชรนินนะคะคือเป็นคนป่วยที่มารักษาที่นี่ตั้งแต่หลังเกษียณอายุราชการมาก็หลายปีนะคะอายุปัจจุบันก็คือ72 ปี 3 เดือนค่ะ ก็ประทับใจกับที่นี่มากก็ มันปิติบอกไม่ถูกเพราะเข้ามาแล้วมาเจอกับพยาบาลเจอกับคุณหมอเจอกับใครต่อใครหลายๆคนที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีก็เลย ประทับใจคนอื่นก็บอกไปตรงโน้นไหมไปตรงนี้ไหมบอกไม่ไปแล้วประทับใจที่นี่ดีแล้วเพราะว่าดูแลเราดีมากค่ะ
แล้วตื่นเต้นไหมคะวันนี้ที่มาฉีด
อ๋อวันนี้ก็นิดหน่อยค่ะคือคำบอกกล่าวของเพื่อนๆทุกคนนะบอกว่า ต้องอย่างนั้นนะต้องอย่างนี้นะดูแลตัวเองนะอะไรนะก็คือพยายามดูแลตามที่คุณหมอแนะนำนะคะ
อยากให้คุณป้าช่วยฝากให้กำลังใจนะคะผู้สูงอายุนะคะ ที่จะมาฉีดวัคซีนนะคะ
อ๋อ ค่ะอยากจะเชิญชวนเลยค่ะผู้สูงอายุทั้งหลายนะคะอย่ากลัวอย่าเกรงเพราะว่าเราเตรียมพร้อมตามที่คุณหมอบอกแล้วก็ตามที่หมอพร้อมหรือว่าสบยช.แนะนำไปนะคะทีนี้เราทำตามตรงนั้นแล้วเนี่ยจะไม่มีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นเลยเพราะว่าสบายมาก
ค่ะ
อาการก็ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอาการอะไรเกิดขึ้นเลยปกติดีทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้คุณป้าก็สังเกตอาการครบ30 นาทีแล้วนะคะยัง
ค่ะค่ะ
มีอาการอะไรให้เห็นบ้างไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะตึงๆแขนนิดๆตอนแรกๆนะคะหลังจากนี้ก็จะไม่มีอะไรแล้วก็คือปกติ
ไม่มี อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มีคำแนะนำอะไรไหมคะที่ให้สบยชเราพัฒนาบริการในการดูแลผู้ฉีดวัคซีนค่ะ
โอ้คำแนะนำนี่ ไม่อยากจะบอกเลยเพราะว่าดีมากจนไม่สามารถจะบอกว่า ตรงไหนอะไรยังไงเพราะว่าทุกคนเนี่ย ต้อนรับดีดูแลดีเอาใจใส่ดีแล้วก็สะอาดสะอ้านพร้อมกับ มี วาจาไพเราะพูดแล้วสบายค่ะคนมีอายุเนี่ยสบายใจที่สุดเลยเข้ามาที่นี่ค่ะ
บรรยากาศในการจัดสถานที่เป็นยังไงบ้างคะ
ดีค่ะเพราะว่า แบ่งเป็นสัดส่วนเพราะคนมาเยี่ยมคนมาดูแลคนมาเป็นเพื่อนหรือว่า คนที่มาคนป่วยที่มาคนเดียวหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยคุณหมอจะซักถามแล้วก็ดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีค่ะสถานที่ก็จัดไว้เหมาะสมค่ะสวยงามด้วยค่ะ
ก็ในนามของสบยชนะคะก็ต้องขอบพระคุณคุณป้านะคะที่ไว้ใจแล้วก็มาใช้บริการที่เรานะคะขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพแล้วเดี๋ยวเราพบกันเข็ม2นะคะคุณป้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากขอบคุณ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณอย่าง
คุณหมอค่ะ
ค่ะ
สูงค่ะ
ขอบคุณคุณหมอค่ะสวัสดีค่ะ
สู้ๆค่ะ
<laughs>